โดยภายในงานคณะกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายบอร์คโดประเทศฝรั่งเศส ทั้งชาวไทยและชาวท้องถิ่น ได้พร้อมใจกันสวดมนต์ทำวัดเช้า และสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร พร้อมกันนี้ทุกท่านอย่างได้ร่วมกันสั่งสมบุญ ด้วยการร่วมกันปฏิบัติธรรม เพื่อให้ใจมีความบริสุทธิ์ผ่องใส นับว่าเป็นการใช้ช่วงเวลาในวันหยุดให้เกิดประโยชน์ ด้วยการสั่งสมบุญให้แก่ตนเองและยังเป็นการทำนุบำรุง และสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ในต่างแดนให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบไป พร้อมทั้งได้รับฟังธรรมะอันทรงคุณค่าจากพระอาจารย์ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมี และเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้อง ภายหลังเสร็จสิ้นพิธีกรรมงานบุญทุกท่านต่างปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งที่ได้สั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ พร้อมทั้งได้มีโอกาสสนทนาธรรม แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันอีกด้วยค่ะ